พี่น้อง
Oh my God!
ดูสิ มันใหญ่มาก โอ้ my god พระเจ้าช่วย โอ้ สวัสดีครับมื้อนี้เขาก็มาหาเห็ดเนาะครับ เขาว่าเห็ดผึ่งออกแล้วเนาะครับ ป่าก็เป็นแบบนี้เนาะครับบ่ได้หกปานใดนะครับ มาเบิ่งเนาะครับว่าจะได้เห็ดไปแกงแรงหนีบ่มาดูกันครับ ป่าต้นสนก็จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง ฮะ เอากำลังสิบรรยายภาพอากาศว่าเนี่ย บรรยากาศสวยๆของป่าต้นสน มาเบิ่งพี่น้องเขาเจอเป็นฝูง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
พุ่นเจ็ดดอกพี่น้องมาเบิ้งฝูงหนึ่งเห็ดผึ่ง อ้าวเริ่มที่ดอกแรกก่อนนะจ๊ะ โอ
โอ้อัน้นี้
ยวาด วาดพี่น้องเบิ้ง
เท่าจิ้มแล้ว
ว้ายอาการสาหัสเติบ
หนึ่งนี่
อ้าวนับเลย
สอง
นับให้พี่น้องเขาเห็น
อืม
ว่าสิได้จักดอก
ว้าย
มองนี่
ออกคู่สามสี่
โอ้สี่
สามสี่
นี่คูสี่
ห้า
ห้า
อ๋อ
นี่
มาใส่ก่อน
อืมหาดอกแล้วเนาะพี่น้องมาดูต่อไป เดี๋ยวค่อยขี้อีหยังปุ่มๆมึงนี่ว่าแม่นบ่
อืมอืมอืมหก
หก
เจ็ด
เจ็ดอืมคุณ
แปด
แปดอืมเก้าโอ้ยกระปุ่มกระปุ่มที่นั่นอืม
เก้า สิบ
สิบดอกพี่น้อง
น้อยนั้นเก็บบ่ได้น้อยโพด
เออ เออสิบดอกพี่น้องอย่าจื้อเห็ดพึ่ง
พูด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 
โอ้ยพุ่นอีกพุ่นดอกใหญ่
พูดนู่นอีกสองสามดอกหนึ่งสองสามพูด
ว้ายพี่น้องมาเบิงว้ายข่อยย่างมาบางนี่ก็บ่เห็น พี่ถนนก็อยู่พี่ว้ายอีหกนี่มันอยู่ใต้ใบอีก
เออ
นี่พุ่นอีกพี่น้องสองสาม เอ้ามองนี่พุ่มพุ่มบ่แมนบ่โอ้ยบ่แมน อุ้ยถ้าเป็นสีเหลืองแบบนี้มันก็จะเจอง่ายอยู่ ดูทุกคน มันสวยมากเลย อุ้ย สวยมาก
สิบสามดอก
สิบสามดอก ป๊าดแสดงว่าท่านมีไผมาทางพี่ที่นี่ ปูนอีกปูนข้างต้นนั่น
อืม
นั่นนั่นนั่นเนมเห็นหัวเหลืองๆ หุย หุยใจตื่นแล้วเด้อวันนี้ได้เก็บเห็ดเป็นฝูงพี่น้อง ม้วนหลาย นี่พี่น้อง เห็นอะไรไหมข้างต้นเนี่ยหัวเหลืองๆต้นข้างต้นสน
อีหยังเด้ออันนี้
เห็ดเห็ดอีหยังขายาว
ไปเบิ่งติล่ะ เห็ดตลกไหม
เอาอันนี้ไม่ใช่เหรอว้ายอันนี้ก็แมน นี่
สิบห้าดอก
ว้ายพี่น้องนี่เห็ดอีหยังนี่มันขึ้นมา ปุ๊บปุ๊บขึ้นมาแต่ใบไม้แหมมันเป็นเห็ด โอ้ยเนาะ
ขาบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ สวยมากเลย โอ้ยคือหมานแทนอแบบเก็บแบบนี้กับมวนตี
หมดแล้วบอก
เนี่ยเห็ดตลกหมวง เห็ดตลก
นี่ นี่เอาเบิ่งติล่ะนี่ งามสุดปลาย
นี่เขาเจอเห็ดอะไรพี่ อ๋อมันก็เหมือนยอดเห็ดหลินจืนแหละขายาวๆเฮ้ยแต่แปลกดีนะพี่น้องเบิ้ง ป๊าดลำมันขึ้นมาพี่ ยาวๆโอ้คืบหนึ่งเลย ไปต่ออยู่ไหนอีกเอ่ย
สิบหกดอกหวยจะออกหนึ่งหกบ่
สิบหกดอกบอมันต้องออกหกศูนย์ ว้าวนี่เราเจอหนึ่งดอกนะครับ มื้อนี้เขามาเลาะหาเห็ดขมครับพี่น้อง
โอ้ยมดแดงกัด
เนี่ย เออสวยมาก
ไว้
แน่พี่น้องเห็ดปวก บ้านเฒ่าหรอเพราะว่ามีใครเห็น โอ้ยเนาะ มันเอาได้ไหมเนี่ย โอ้ยอาการสาหัสเติบ แต่ดอกมันแข็งดีนะมันเป็นแห้งๆอ่ะ หอม หอมคักหอมแน่ พี่น้องเอ้ยมันมานมื้อนี่ เห็ดกำลังออกครับ นี่เห็ดผึ้งเหลือง มันต้องอยู่แถวนี้แหละมอง นี่ตรงนี้อีกนี่ เบิ่งพี่น้อง สวยๆเลยครับ เฮ้ย
อืม
เอออันนี้เห็ดผึ้งเหลือง
เบิ้งหาเบิ้ง
นี่ต่อพืช
ใส่กระปู
นี่ ไว้นี่เธอนี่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 
เออ
เออ ว้ายนี่ต่อพืช ว้าย ว้ายใหญ่แต่พี่น้องเบิ้ง
อืม
อุ้ยสวยมากเลยดอกนี้ พาด โอ้ยมันหมานมันหมานพี่น้อง ให้มันขึ้นอยู่ใสอีก
เบิ้งหาเบิ้ง
อุ้ยมันคือใบไม้แนมยาก
อุ้ยเขี่ยเบิ้งสิ
อุ้ย สี่ดอกพี่น้อง ตัวน้อยกับไอ้ไอ้ชิมเนี่ย เออ ให้พี่น้องดอกบ้านงามจนว่า
ไว้นาว
สาหัสไหม
เออ
ได้ไหม ไว้
อืม บึงอืม
ได้บ่ ไม่ได้ก็
อืม
พุ่นนะมีการปาดตัวเนาอีกบ่ยอมได้คิดหายากโพด อะไรไหมครับ
โอ้ย
อีแดงอยู่ในดอกในรูกับโบเวนพะนะ โอ้นี่ โอ้ยเห็ดผึ่งกำลังงามๆเลย โอ้ยหมานแล้วหมานแล้วใส่อีกนอ ก็ขึ้น ขึ้นลึกลับเอาซะเหลือเกิน ถ้าอยู่ที่ป่าต้นสนเนาะครับบึงอุ้ยสูงปรี๊ดเลย โอ้ สุดยอดเลย เห็ดผึ่งพี่น้อง อุ้ย หาดีๆเด้อมันคือมันคือใบใหม่แห้ง
ดอก ดอกอยู่ใสใส่หมู
นี่มูอยู่นี่ นี่ นี่
อืมเฒ่าแล้ว
อืม อืมบ่เท่าเออ งามอยู่
อืม
นี่เทิน นี่
อืม
เอาให้ไปให้เห็นสี่ดอกอยู่ใส่อีกหนึ่งหนึ่งดอกหนึ่ง เอา หัวพุ่นแล้วไปทั้งพุ่นแล้ว เอา <laughs> เอาหมวง
เนี่ย
นั่นนี่โอ้นี่ <laughs> ไอ้ก็ว่าอยู่มันอยู่ตรงไหนหรือเกือบหลง
อืม
โอ้ย เออ สี่ดอก ให้อยู่ใส่อีกเทียมไหม แหนมยากซะเหลือเกิน ปุ่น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 นั่นอีกหาดอก นั่นนั่น นี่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  นี่
ดอกที่ห้า
เออ ดอกที่ห้าแล้ว เนี่ยเทิน คือเก็บเป็นฝูงจังสี่ไข่แน่ งามจนว่า เออ สวยมาก เบิ้งพี่น้องเห็ดกระด่าง
โอ้นี่อีก
ใหญ่คักใหญ่แน่ไฮเออนั้น เออ นั่นตีมันคือ แนมยาก มันขึ้นเป็นฝูงอยู่ในหมวงนี่ พักแต่แนมยากก็เลยเหลือ มันเป็นป่าต้นสนเนาะครับพี่น้อง อาจสิแนมยากในนิดนึง มันกลมกลืนกับใบไม้มาก ฮะอิหยัง ไม่แห้กระด่างเสีย ใหญ่มาก เห็ดจานได้เลย ฮะ เออ ไกล <laughs> โอ้ยหนอ เออ
แอบอยู่ในต้นไม้
<laughs> เห็ดผึ้งครับ เออ ดอกเดียวเด่นเขา ดู เน่าบ่
เน่า
เน่า
อืม
อาการสาหัสเติบอีขม อีขมกับว่าท่านเขาดอกพี่น้องเขาเก็บเอาไปเมิด โอ้เสียงฝ่ามาแล้ว นี่พี่น้อง ป่าต้นสนกับต้นยูคา หาแบบนี้แหละครับ ง่ายดี ไม่รกอะไรมากมาย นี่พี่น้อง ป่าต้นสนก็จะเป็นจังสี่เนาะครับ <laughs> เท่าชิม ดูครับ อาซิแนมยากในจักหน่อยเนาะครับ กิ่ง
โอ้ยนี่ลูกมัน
ฮะ ไหน เอ้ย นี่ไง มันอยู่ข้างใต้ โมเมนเหยียบแล้วติ
เอ้าหลุด
<laughs>
โอ้โหจะเหยียบก็เหยียบดอก
นี่เนื้อ หนาโพดกิ่งสน เออ เหยียบแน่นอน
ว่ามันเพิ่งออกนี่ทำเข็มนั้น
ไว้สำนันไพสิหูแนมเห็น เฮ้ยทุกคนเจอแล้วเห็นอะไรไหม นี่ โอ้ เห็ดขาว โอ้ย ขานิ่มมากเลย <laughs> ไปแล้วแหละ เนี่ย ดูแล้ว บึงส่ง อืมอืม
มารอบนี้ใบมันหนามากเลยนะ
อืม
เฟิร์
ใบสนหนามาก หม้อแนมเห็ด แนมเห็ดกันยากนี่นี่ขึ้นข้างใต้ใบ อืมฮะ
มองเคยออกไปที่เคอะอยู่บนนี้ขึ้นหนาแท้ อู้อู้
ว้าย พี่น้อง ดูสิ มันใหญ่มาก โอ้ my god พระเจ้าช่วย โอ้ย ข้างๆต้นสนพี่น้องดู ปาดบ่ได้พอเห็ดเห็ดยักษ์ ปาด อุ๊ยขนลุกไปหมดเลยบ่ได้เก็บเห็ดใหญ่ปานนี้ เคยมองเก้าที่เฮาเคยเก็บนี่ตี
อืม
เออ รอบนั้นน่ะ นี่กิ่งไม้นี่ยังฝาดอยู่นี่ข่อยจำได้อยู่นี่
โอเค
ไว้คือขึ้นอันเดียวละลา ทุกคนดู ให้ทายซิว่าเห็ดอะไร มันคือเห็ดผึ้งเหลืองป๊าดเจ้าเบิงมันขึ้นอยู่ข้างล่างอ่านพุ่นกิ่งสนพุ่น แนมดีๆก็บ่เห็นเด้อสิบอก รอบนี้ อ่านใบกิ่งสนหล่นแบบเต็มที่เลยหนาทึบเลย หายากเติบ อ่ะผู้เชี่ยวชาญเก็บเห็ด เดี๋ยวข้าพเจ้าถือกล้อง เออนั่นอีกดอกหนึ่ง <laughs>
ดูวะ
นี่ไง เห็นไหมเห็นข้าพเจ้าเจออยู่ตรงนี้ มันอยู่พุ่มๆเลย <laughs> ยือ ยือ สวยมาก กำลัง อุตุอุตุ คือบ่พอเห็ดดอกยักษ์ๆนี่เนาะ ทุกคนเห็นอะไรไหม จะพาไปดู นางสวยมาก เห็นไหม ว้าว เป็นไง เป็นไง สิเก็บออกมาเนาะ มาดูกัน ว้า ขาหัก เป็นไง กำลังงามเลยนี่แบบนี้นี่แกงแซบ กลืนกลึกกลึกกลึกเข้าไปเลย คักหลาย พุ่นอีกดอกพี่น้องเห็นบ่ พุ่นอีกดอกว้าวมาพี่มาพี่มาเก็บ พุ่นอีกดอกพุ่น พุ่นพี่น้องเห็นบ่ดอกจุ่มๆมาพี่
ใส่
นี่มันนี่มันขึ้น นั่นนั่นตรงกิ่งนั่นนั่นนั่นดอก จุ่มๆ
นี่
เออ แล้วก็พุ่นตัวนั้นน่าจะสาหัสอาการสาหัสเติม
อันนั้นได้อยู่บ่
โผล่มาอ่ะตอนนี้ที่เก็บเมื่อกี้
อันเท่าแล้ว
บ่รู้เอาได้ไหมล่ะ
บ่ได้
ตุตุตุ
เอ้ยพูน
เออพุ่นได้บ่
นี่บ่ได้เท่าแล้วนี่
เท่าแล้วก็ ให้นางเท่าอยู่นั่นแหละ
เออ ภาพถ่ายไม่มีลายเซ็น
นะมาบึง ฝั่งนี้
นี่
เอา นั่นตรงกิ่งนั้นน่ะ
หาย
เออนั่น <laughs> สิหายได้จังไดโอ้ย
มันล่องหน เฮ็ดหายพี่น้องเฮ็ดหาย
เดี๋ยวใส่อีกเนาะ ไฮ
อ๋อ
ไฮ
นี่
ลองแกะดูหัวมันไม่แน่ใจ นิดนึง
แม่นนี่เหลืองๆนั่น
ไหน
นั่น
เออละโงก เออสีเหลือง อ้าวคือมาออกกันเดียวล่ะ <laughs> กันฮาน ออกก่อนเขา อยู่นั่น เออ จะนับบ่ <laughs> เออ โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล่สวยมากพี่น้องเบื้องเห็ดกระด้างนี้ สวยมากเลยดู
เห็ดลิ้นจือ
เห็ดลิ้นเจลลิ้นเจล
ลิ้นจือพันปี
กินแล้วอายุมั่นขวัญยืน อุ้ยนี่เทินว้าย ขาอวบ
ใส่ ขามัน
ไหนเอาได้บ่เรา <laughs> นั่น นี่กระปุ่มกระปุ่มพี่น้อง ขึ้นแบบนี้แล้วเลยเสาแนมเห็น พี่น้องเบิ่ง
เท่าจิ้มแล้ว
ว้ายอาการสาหัสเติบ
หนึ่งนี่
นับเลย
สอง
นับให้พี่น้องเขาเห็น
อืม
ว่าสิได้จักดอก
ว้าย
หมองนี่
ออกคู่สามสี่
โอ้สี่
สามสี่
นี่คูสี่
ห้า
ห้า นี่
มาใส่ก่อน
อืม หาดอกแล้วเนาะพี่น้องปูดขึ้นนะเห็นบ่
เห็ดงัว
เห็ดเห็ดอะไรบ่
เห็ดเขาไข่
เห็ดขาวไข่หรือเห็ดขาว เห็นไหมมันจะขึ้นแบบนี้แหละพี่น้องแนมยากปลาต้นสน
เห็ดน้ำแป้ง
คันเหยียบก็คือเหยียบไปเลยเนาะ ต้องสังเกตเอาดีๆ เนี่ย ก็หาติดถนนเองนะพี่น้อง ภาคไทยภาคสวยภาคลาวภาคเขมรผสมผสานกันเนาะพี่น้อง วิวบรรยากาศป่าต้นสนพี่น้อง สวยมาก คือเป็นป่าที่สวยมากจริงๆ เบิง ก็จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง สวยมากไม่ได้รกด้วย นู่น เห็นเห็ดยังฮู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 อยู่ <laughs> เห็ดอะไร กำลังให้พี่น้องชมวิวต้นสนอยู่ ไหน อู้พี่น้องขึ้นเอาหมองโพนเลยเบิง
สามดอก
โอ้ยโล่งๆเลย เอานี่เก็บตัวนี้
แต่ฝั่งโน้นยังไม่ได้ดูเลย
โอ้ยเนาะเออ
หนึ่งดอก นี่
นี่สองดอก เชิญสามดอกพูนอีกพูน
นู่น
หัวหนุนพูนเออ เห็นบ่พี่น้อง นั่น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  เออ
ฝั่งนู้นมีไหม
เดี๋ยว
ก็ทันได้เบอร์
ออกมาก่อน ฝั่งนี้เหรอ
หมดแล้ว
ไม่เจอไม่มี
หมดแล้ว
ขึ้นฝั่งนั้น
โอ้ดี
ฮะ
ตรงนี้
ไป
อืม
อุ้ยดอกใหญ่จนว่าอุ้ย นั่นตีอ้าวมันขึ้น ใบสนโปกตี โอเคใกล้
จิ้มแล้ว
มันแนมยากเนาะ ใบสนมันโปก ข้าพเจ้าเจออันนี้ทุกคน <laughs> เห็ดเบอร์เห็นบอ นี่ดอกมัน นี่เห็นไหม <laughs> ใครกินบ้างเห็ดเบอร์ เดี๋ยวนะทุกคนคุ้นๆไอ้หัวนี้ เออ ใช่ไหม แมนอยู่ม่วงนี่เห็ดผึ้ง ให้เจอแล้วหนึ่งดอก
ไงบอก
ไม่มันกำลังออกนี่ อุ้ยนี่อีกลูกมันเล็กๆเองอุ้ยโบแมนเห็นหลังคาแดง เดี๋ยวมาให้ผู้เชี่ยวชาญเขาดูนะก่อนนะครับ ใช่ไหมเห็นหลังคาแดง
อืม
เออ นั่นมันมีลูกน้อยๆอยู่ฟังข้างในนะ เห็น
โอ้ยน้อยโพด
<laughs>
โอ้ยมันใหญ่
เออ เอาคือขึ้นอันเดียวคือบ่ขึ้นหลายๆคือแบบมือนึง ป่าแบบนี้เลยสวยมาก หาเห็ดกับมวนพี่น้อง ว้ายพี่น้องเจอแล้ว <laughs> พี่ๆอยู่ข้างใต้นี่ นี่ <laughs> เอาเอา เหยียบนะขอรับ หรือ
โอ้ยเละหมด
เอาสาหัสนะ
อืม ไหน
อุ้ยเอาได้บ่หรอ
เอาได้อยู่บ่
ถ้าเอาไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาเอาได้อยู่บ่ บ่นั่น
ใส่บ่เห็น
นี่
เออเออ
<laughs> มันโอ้ยเบิ่งพี่น้องมันขึ้น
เอาเก็บได้อยู่บ่
อุ้ยมันแข็งอยู่นะ
ใส่มีแต่ใบสนนี่อันนี้เน่าไปแล้วนี่
เออ เอามาดูกันพี่น้อง ท่านใด
<laughs> ขามันคดมันขึ้นไม่ได้
โอ้ขามันโคด ขึ้นบ่ได้
ตัดขา
แล้วก็นี่อีกพี่น้องนี่ เห็นบ่ ใบสนมันโปกไว้มันต้องแนมยาก เห็นบ่นั่น อุ้ย ไก่ไก่บัดอลวงไก่
แล้ว
แล้วก็มาตรงนี้อีกพี่น้อง นี่ <laughs> มองยากนิดนึงนะ อุ้ย นี่ ไว้สิขึ้นแบบนี้เลย
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งฟินแลนด์
ดู ใช่อยู่ที่ป่าต้นสน อยู่ตรงไหนอีกเอ่ยนี่ไงนี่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 ว้ายนี่สองดอกเอาใดบ่ล่ะ
อันนี้เทาแท้
<laughs> อุ้ยบ่ได้เทา มันโคตร อืม มันขึ้นบ่ได้ ติด
ดูดอกปืดนั่นนะ
ว้าย พี่น้องเอ้ยเบิ่ง ข่อยว่าแต่ใบไม้เลย หล่มเอ็ดเลดอยู่
อืม
อุ้ย เป็นไง
เน่า
ฮะ อุ้ย
นี่
อุ้ยน่าเสียดายใหญ่มากเลย เอาได้ไหมล่ะ
ได้อยู่ตัดมองเน่าออก
เออ เออ ขามันยังดีอยู่ เออ ตัดมองนั้นออก อืม <laughs> ให้อีก มันอยู่ใต้ใบอ่ะ มองยากนิดนึง
มันยางเหยียบมืดหรือบ่
บ่ฮู้ บ่สังเกตดีๆก็บ่เห็น เห็นบ่ เห็นบ่ เบิ่ง <laughs> อุ้ยผมเคยเห็นดอกตูม อุ้ยสวยมากเลย
อืม
เก็บมาโชว์ในเบิ่ง
อืม
อุ้ย งามแห้ง รสแห้งฮือ <laughs> สูงยาว
อีกเด้อ
อยู่ตรงไหนอีกเอ่ย
แถวนี่แหละแถว
แนมยากเลย
กอมันนี่แหละ แถวต้นโคนโคนต้น
พี่น้องนี่เห็ดลังแล นั่น มีใครมาทำอะไรไม่รู้ นี่พูดจนว่า
เฮ้ยใครเห็ดดอกแมงมันกิน
เหรออุ้ยพี่น้องใหญ่จนว่า
เออนั่น
ดูสิ ไว้ เน่าทิ้งหมดเลยอ่ะเช้า น่าเสียดาย ใหญ่จนว่า
ปวกมันกินหมด
นี่ ติดเลาะเลาะถนน
ลองเดือนนี้
นี่ก็จะเป็นปลาที่เฮาอ่านออกเนาะครับ
นี่
ไก่ เห็ดอีหยังเห็ดขาว
เออ
ว้ายพี่น้อง
นัว
ว้าย
อย่าง
กลางทาง ใหญ่แห้ง
วะ
พืชคลั่ง โอ้ my god ทำไมเธอถึงมาขึ้นแบบนี้ล่ะ
มันเถา
อุ้ยไอ้บืนหมดแล้ว
เอาบ้านบ่
แข็งบ่
อืม
โอ้ยเกือบสาหัสแต่ได้อยู่ นี่อีตัวนี้คืออุ้ยสองดอกพี่น้องงามจนว่า นี่มันหมาน โอ้ย เก็บเอาออกมาให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งงามซ้ำใหญ่ นี่ นี่ไง โอ้ยสวยสวยสวย
กลับบ้านกลับบ้าน
ไป Let's go to เมือเฮือน หลังจากที่เฮาออกป่าเนาะครับ พร้อมจะกลับบ้าน นี่ อ่าฮะ เราได้พอแกงอยู่นะครับพี่น้อง ไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พบกันใหม่สวัสดีครับ